สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเหมือนเดิม
สวัสดีครับ
อะไร
สวัสดีครับไงสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้รายการอะไรนะ
ต้องไหว้ใคร มึงต้องไหว้ใคร คุกคุย
คุกคุยนะครับออกเสียงให้มันถูกต้องนะมึงรายการคุก
คุกคุย
คุย
ก็คือไปดำน้ำมากูไปดำน้ำที่เสามาลดีฟมาไปดูหลังเรือ เด็กเรือเขาตกปลากูก็นึกว่าได้ปลาอะไร นี่นี่นี่ปลา เฮ้ยปลาอะไรนะ ทำไมแบน เย้ Barraccuda ไอ้เหี้ย ได้ครับ Barraccuda ได้ Barraccuda
เราก็ได้คือปลาอะไรวะ
ไทยเรียกปลาสาบหรืออีกชื่ออะไรเรียกว่าอะไรปลาน้ำดอกไม้
อ่าปลาน้ำดอกไม้ใช่
อ่าก็คือแต่ที่แม่งเรียกไม่เหมือนกันเขาได้ Barraccuda มาแล้ววันต่อมาเขาก็มาทำให้กิน
อืม
คือทำให้กินบนเรือทำให้ทุกคนกินนะ
ที่มาลดีฟ
ที่มาลดีฟ
เขาทำอะไรให้คุณกินครับ
เขาทำเป็นนึ่งนึ่งซีอิ๊วหรือนึ่งอะไรสักอย่างคือมันเป็นเรือที่แบบเขารับคนไทยบ่อยพอรับคนไทยบ่อยมันก็เลยทำอาหารออกไทยอ่ะได้
อืม อืม
เขาทำเป็นเหมือนนึ่งซีอิ๊วใส่ขิงใส่นู่นใส่นี่แต่รสชาติแม่งแบบ
เดี๋ยวนึ่งนี่ไม่ใส่ซึ้งเหรอซึ้งจริงๆซึ้งจริงๆไม่ใส่ซึ้งใช่ไหม
ไม่ค่อยซึ้งแล้วตอนนี้
เริ่มไม่ซึ้งแล้ว
นั่นแหละเขาเลยทำมาให้กินแล้วกูก็แบบเออมันพอมานั่งกินแล้วแบบด้วยความ Barraccuda เรารู้อยู่แล้วไอ้เนื้อเนื้อเนื้อของปลามันไม่ได้อร่อยมันไม่ได้มีรสชาติที่ดีขนาดนั้น แล้วพอมาทำเรื่องซีอิ๊วก็คือ เขาใส่ขิงเยอะใส่นู่นนี่เยอะคือเพื่อดับกลิ่นมัน
อืม
ก็เลยว่าเอ๊ะหรือว่าเรามาทำได้เอามาลองทำเมนูกันไหมว่าแบบพอมันทำอาหารอีสานแล้วมันจะเป็นยังไง
นี่พูดเบื้องหลังได้ไหม
ได้ได้ได้
อี พี เนี้ยทีมงานเนี่ยทีมงานเนี่ยหลอกกู ว่าจะเอาปลาอินทรี
ว่า อืม
บอกว่าต้องเป็นต้องถ่ายกันวันนี้เท่านั้นเพราะว่านัดที่เขาเอาปลามาให้เออไอเรานึกว่าปลาฟีดไว้ในตู้อยู่แล้ว
อืม อืม อ่า
บอกว่าไม่ใช่พี่เขาจะตกได้วันนั้น
อ่า
กูแอบขำในใจเลย
เออพี่ชาร์ต
เออ
เขาไปทะเล
เออ
เขาไปตกปลา
เออ
แล้วเขาก็แบบว่าเดี๋ยวเขาเอาปลามาให้ตัวนึง
เออ
เราก็แบบอ่าเดี๋ยวเราถ่ายรายการแหละแต่เราไม่รู้ว่าเราได้ปลาอะไร
โอ้ยโอ้ยวิ่ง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 นะ
มีฝนครับมีฝนครับ
โอ้โหลูกเบลเลอร์เลย คุยกันไว้เยอะ สุดท้าย ไม่ได้ปลาเลย ได้ปลามาตัวเดียว <laughs> ก็เลยแก้มือโดยที่แบบเดี๋ยววันนี้ฮะเราจะไปตลาดบางกะปิ ไปดูปลาทะเลมาสักตัวหนึ่งก็ซื้อไปเลยจบ นะฮะแล้วก็ลองให้เชฟอ่ะเขาทำปลาทะเล แต่เป็นแนวอาหารอีสานก็ลองไปดูฮะว่าเดี๋ยวเราไปถึงตลาดอ่ะเราจะได้ปลาอะไร เราลองมาดูกันว่าถ้าไม่บอกกับมันมันจะรู้ไหมว่าอันเนี้ยปลาซื้อไม่ใช่ปลาตก งานซ่อมครับ ก็ คุยกันไว้เยอะ สุดท้ายไม่ได้ปลาก็มาซื้อที่ตลาดเลยครับตะกี้มีปลาสากหรือว่าเราจะเอาปลาสากไปสักตัวดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดินดูก่อนก็ได้ว่ามีมีปลาอะไรบ้าง เอาเอาเอาไปสิครับ อ๋อมันแตกหมดแล้วมันไม่ค่อยสด ก็ถ้าเป็นปลาจากเรืออวนนะครับเขาจะใส่น้ำแข็งมาเงี้ยมันก็เลยแบบ หลายวันคุณภาพเนื้อมันเลยจะ ดีน้อยกว่าที่เราไปตกเอง ปลาสากน่าจะสดกว่า เดี๋ยวเราเอาปลาน้ำดอกไม้ไปดีกว่าครับดูวันนี้ปลาน้ำดอกไม้ดีกว่าหรือไม่ก็โอดำเนี่ย ดูแล้วน่าจะน่าจะดีกว่า ถ้าทำเมนู ผมว่าน้ำดอกไม้อะทำได้ดีกว่า เอาเอาตัวนี้ดีกว่าไม่ไม่ต้องหั่นนะครับแค่ขอดเกล็ดแล้วก็ควักไส้ เราได้วัตถุดิบแล้วครับถ้าได้มามันจะสดกว่านี้แต่อันนี้คือปลาเขามาจากเรือ เรืออวนมันก็จะแบบหลายวันหน่อย เท่าไหร่ครับ ตกไม่ได้ก็ต้องซื้อครับ รับปากไปแล้วคุยไว้เยอะ ตัดปากไว้ให้เรียบร้อย ไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเชฟจะทำเมนูอะไรให้เรากิน
ปลาอยู่ในน้ำรู้ได้ไงมันจะได้เข้าใจไหมเพราะกูก็เป็นคนตกปลาไงกูก็รู้ว่าเนี่ยกูเพิ่งขึ้นจากทะเลเมื่อวานเนี่ย
เออรู้ได้ไงว่ามันจะได้ อืม
เออรู้ได้ไงว่าจะได้ซึ่งก็เป็นอย่างที่คิดไม่ได้จริง
ซื้ออ่ะก็เลยไปซื้อตลาดมา
คือพูดพูดในฐานะคนชอบตกปลาก็ไปออกทะเลปีละครั้งสองครั้ง
อืม
คือของอยู่ในน้ำอ่ะมันไม่แน่ไม่นอนเลย
อ่าใช่
น้ำทะเลเนี่ยมันมีลมบนคือลมที่มันพัดเราพัดเรือใช่ไหม
อ่า
แล้วมีคลื่นอีกข้างล่าง
อืม
แล้วถ้าเป็นน้ำทะเลลึกๆแบบอันดามันที่แปดสิบเมตรอัพเนี่ย
อืม
มีคลื่นบนคลื่นล่างอีกนะมันโอ้มันหลายปัจจัยมากอ่ะ
อืม มันเหมือนสายดำน้ำคนดำน้ำก็บอกว่าปลามันอยู่ในน้ำไม่รู้หรอกว่าวันนี้จะเจอฉลามวาฬเจอแมนต้าเจออะไรเราไม่รู้
ใช่ใช่เราไม่รู้เหมือนกันเราไม่รู้เหมือนกันคือแบบวันนี้คลื่นเงียบมากสรุปคลื่นบนเนี่ยสงบเงียบลมดีมากอากาศดี
เราไม่รู้เราไม่มีทางรู้
ปรากฏคลื่นแรงนู่น
อืม
พัดเหยื่อไปนู่นห่าง
อ่า
เรือไปแบบสองร้อยเมตรอะไรเงี้ย
เรียกได้ว่ามันเป็นเสน่ห์เสน่ห์การตกปลา
เป็นเสน่ห์ในการทำกับข้าวเหมือนกัน
อ่า
กูว่าท้าทายดีเพราะว่ามันเป็นปลาที่
อืม
ทำยากมันมีกลิ่น
เขาเรียกว่าอะไรรสชาติเนื้อไม่ได้อร่อยเนื้อก็ไม่ได้เป็นที่นิยมไม่ได้มานิยมมันแดกสดกันไม่ได้ไม่ได้คือไม่ได้มีอะไรเลยส่วนมากที่เคยเห็นเห็นก็คือไปทำทอดมันทำลูกชิ้น
อ่าทำลูกชิ้น
อ่าหรือบางคนไปทำเอ่ออ่าขนม
ห่อหมก
อ่าห่อหมกขนมจีนน้ำยาอะไรเงี้ยมันก็ได้เป็น feel feel นั้น
คือมันเป็น feel ที่แบบต้องเน้นเครื่องเทศ
ต้องเน้นเครื่องเทศเพราะต้องดับกลิ่นมัน
คือมันมีสองอย่างด้วยมันมีสากเหลืองกับสากดำ
อืม อ่า
สากเหลืองเนี่ยยังยังพอทุเลาเพราะว่าสากเหลืองนี่คือเอามาทำห่อหมกมาทำอะไรอย่างนี้ได้แต่สากสากดำมันจะมันจะมันจะคาวมากกว่าเยอะเลยกลิ่นมันจะแรงกว่าส่วนมากที่เขาเรียกน้ำดอกไม้เนี่ยคือสากสากเหลืองนี่แหละเข้าสไตล์เราเพราะว่าเราก็คุกแอนคุยอ่า
อืม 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 ก็บ้านๆก็
บ้านๆเราก็ชอบทำในอีสานเพราะว่าเราถนัดเครื่องเทศอีสานไง
ก็ได้อะไรมาก็ทำนั้นแหละ คือเดี๋ยววันไหนเราคิดได้เราอาจจะทำแบบเมนูภาคกลางบ้างแต่ว่าตอนนี้เรายังรู้สึกว่าเรายังทำอีสานได้อยู่เพราะว่าอย่างหนึ่งอ่ะเราต้องมาแก้โจทย์ว่าเอาปลาสากมาทำอะไรดีมามาเป็นรสชาติแบบไหนดีที่มันจะโอเคเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีคนทำไม่ค่อยมีคนที่จะเอาอาหารเอาปลาสากมาทำอาหารอีสาน
อืม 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 อืม
อ่ะเท่าที่กู search เน็ตก็ไม่เจอ
เออ
ไม่เจอ
ต่อไปก็เสิร์ชแล้วเขาจะเจอรายการเรานี่แหละ
ใช่ใช่ใช่
วันนี้ทำหมกแบบอีสาน แล้วก็กูอยากทำลาบทอด
ทำหมก ลาบทอดลาบทอดปกติใช้หมู
อ่าหมูใช่ใช่
อันนี้ใช้ปลา เดี๋ยวกูจะทำเป็น อาหารกับแกล้มน่าจะต้องมีกับแกล้มสักอันหนึ่งเป็นแบบคั่วพริกเกลืออ่าคั่วพริกขิง
ต้อง เอ้ยกูขอเปลี่ยนเป็นคั่วข่าได้ไหม
คั่วข่า
เออก็คือก็คือเอาข่าเยอะหน่อยชอบชอบกินข่ามันกินข่ามันน่าจะดับความคาว
คั่วข่า ได้ ถ้ากินข่านี่มันจะออกทางเหนือนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้เล่นมุกอะไรคือถ้ามันมีกลิ่นข่ามันจะ
อ๋อ เหมือนน้ำพริกข่าใช่ไหม
เออน้ำพริกข่าอะไรเงี้ย
ก็ไม่เป็นไรก็เหนืออีสานก็คือคือกันนั่นแหละใกล้ๆกันเออนั่นแหละเอาทีมงาน
มึงจะใช้มีดอันไหนก่อน จะได้เก็บที่เหลือ
กูใช้กูจะใช้ไอ้ไอ้โคเอีย
นี่นะ
อืม เอาเบียร์มาก่อน
ไอ้สองคัดมึงก็ไม่เอา
ไม่ได้เว้ยก็อย่างนี้ธรรมชาติไงอันนี้ปลาสากหรือบาราคูด้าปลาสากนี่พูดตรงปลาสากตลาดคือเสน่ห์ของปลาสากมันคือปากมันแหลมแล้วก็มีฟันแบบ
ในสายตกปลาไอ้ปลานี่คือเป็นปลาปลาทำลาย
กูอ่ะพูดตรงในเวลาไปตกปลากันเนี่ย คือถ้าได้ปลาสากเนี่ยขิงกันไม่ได้เอาพูดตรงไม่นับแต้ม
อ่า อ่า
ไม่นับแต้มเลยแล้วก็แล้วก็เป็นปลาทำลายมากสมมติว่ามึงจิกเป็นสมมติว่าเป็นสายเหยื่อจิกกูชอบเหยื่อเหยื่อจิกเนาะ
อืม อ่า
จิกจิกจิกอยู่ด้วยแบบวิ
อยู่ๆหาย
สายพิ้วเลยเอ้า
ขาด
มันขาดเพราะว่ามัน
ฟันมันคมมาก
ฟันมันคมคือเคยเคยได้
แล้วก็แป๊บหนึ่งแล้วก็ไอ้เนี่ยมันอยู่กันเป็นฝูง
เออ
เป็นฝูงที่ใหญ่มากอยากจะรบกวนแบบทีมงานเอาภาพขึ้นให้หน่อย สามอันแล้วนะอันหนึงคือภาพพี่ชายไปตกปลาอันหนึงคือภาพที่ผมถ่ายมาเป็นอ่าตกได้
<laughs>
Barraccuda อันที่สามคือฝูง Barraccuda ที่เป็นแบบไซโคลน
ขายบริษัทดำน้ำเถอะว่างั้น
ใช่ใช่ใช่
มันก็ขายไปเลย